ช่วงนี้มีหลายๆปัจจัยที่กำลังหนุนให้ความนิยมและความตื่นตัวในรถยนต์ไฟฟ้าสูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูงและความตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เป็นผลมาจากการประชุมในระดับโลกในอาเซียนเองหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยก็เริ่มที่จะตื่นตัวและเห็นสัญญาณแล้วนะคะว่าสมรภูมิรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนน่าจะมาแรงกันไม่น้อยค่ะติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรค่ะ
ในการประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อมระดับโลก คอป ยี่สิบหก เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำจากหลายประเทศให้คำมั่นที่จะเลิกใช้รถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ผู้ผลิตรายใหญ่ระดับโลกวางแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ประมาณ สี่ร้อย รุ่นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบริษัทเหล่านี้มีแรงจูงใจสูงที่จะสนับสนุนกลุ่มประเทศในอาเซียนให้เปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงไปเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า ถ้าพูดถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเอเชีย ญี่ปุ่นถือว่าเป็นผู้นำที่สำคัญในภูมิภาคโดยเฉพาะในอาเซียน โดยมีส่วนแบ่งตลาดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในบางประเทศ ส่วนใหญ่เน้นไปที่รถยนต์ไฮบริด หลายประเทศในอาเซียนกำลังเร่งเครื่องเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า เป้าหมายคือการเร่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อรองรับตลาดส่งออกและตลาดในประเทศ ย่อมหมายถึงการแข่งขันที่กำลังเข้มข้นมากขึ้นในระดับภูมิภาค แบรนด์ท้องถิ่นสัญชาติเวียดนามอย่างวินฟาสกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก บริษัทวินกรุ๊ปก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยเงินลงทุน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
It's our pleasure to unveil the newest car, E thirty-five.
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัทได้เปิดตัวรถยนต์ ไฟฟ้า สองรุ่นแรก
David Lyon
คือวี
unveils the V F E thirty.
เอฟ อีสามสิบห้า และ วี เอฟ อี สามสิบหก ในงาน Los Angeles Auto Show และวางแผนที่จะนำเสนอในตลาดสหรัฐ วินฟาสวางแผนที่จะเปิดโรงงานผลิตในสหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในเยอรมนีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่เวียดนามกำลังสร้างโรงงานเซลล์แบตเตอรี่มูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณเกือบ หกพัน ล้านบาท โดยขั้นต้นจะผลิตแบตเตอรี่ หนึ่งแสน ก้อน และตั้งเป้าเพิ่มกำลังผลิตให้ได้ หนึ่ง ล้านก้อนในอนาคต อินโดนีเซียเป็นประเทศผู้ผลิตนิกเกิลรายใหญ่ที่สุดของโลก ตั้งเป้าที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งนิกเกิลเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในแบตเตอรี่ลิเธียมที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า ทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นประเทศที่เนื้อหอมในหมู่นักลงทุนต่างชาติ บริษัท แอล จี Chem ของเกาหลีใต้จะจับมือกับบริษัท Indonesia Battery Corporation ซึ่งเป็นบริษัทที่รวมบริษัทพลังงานไฟฟ้าและเหมืองแร่ของรัฐ ในขณะที่บริษัทแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง ซี เอ ที แอล ประกาศว่าจะลงทุนเป็นจำนวน ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท โลหะหายากสำหรับผลิตแบตเตอรี่อาจพบได้ไม่มากในบางประเทศ การรีไซเคิลแบตเตอรี่จึงเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ถูกนำมาใช้ เมื่อปีที่แล้วสิงคโปร์เปิดโรงงานเฉพาะทางแห่งแรกในอาเซียน มีความสามารถในการรีไซเคิลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนได้ สิบสี่ ตัน ประเทศไทยถือว่ามีฐานยานยนต์ที่โดดเด่นที่สุดในภูมิภาค ประกอบรถยนต์ได้มากที่สุด สองจุดห้า ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ประกอบรถยนต์ได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่แล้ว ไทยจัดงาน Bangkok International Motor Show ที่ถูกขนานนามว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย มีตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์สูง บริษัทต่างๆแข่งขันกันเพื่อนำเสนอสินค้า สะท้อนให้เห็นถึงยุคใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะมาถึง ไทยมีแผนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าโดยอาศัยเงินทุนในประเทศเป็นหลัก บริษัทปตท.ได้เปิดตัวต้นแบบ อี วี และได้จับมือกับหอนไห่ Precision Industry หรือ Foxconn ของไต้หวัน มีเป้าหมายเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมาก เพื่อตอบสนองคำสั่งซื้อจากบริษัทต่างๆ และเพื่อดำเนินการโรงงานในเขตระเบียงเศรษฐกิจในตะวันออก ในขณะที่รัฐบาลไทยตั้งเป้าผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไม่น้อยกว่า สามแสนหกหมื่น คัน ภายใน ห้า ปี อีกเรื่องที่เป็นที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์ คือการพูดถึงอีลอน มัสก์ เจ้าของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อย่างเทสลา ที่มีรายงานว่าได้เข้ามาจดทะเบียนบริษัทลูกในไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าในอนาคตไทยจะกลายเป็นที่ตั้งโรงงานผลิตรถเทสลาหรือไม่ อาเซียนถือว่ามีข้อได้เปรียบในฐานะศูนย์กลางการผลิตที่มีต้นทุนต่ำและโอกาสทางธุรกิจสูง การเข้ามาของนักลงทุนจำนวนมากทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ทำให้ภูมิภาคนี้เป็นที่น่าดึงดูด และอาจกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาย่อมเยาในระดับโลก ชาตรี สุวรรณวลัยกร Thai PBS รายงาน